หามัน
เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้พาตูหงนะตูหงนะตูหงอำเภอบ้านสร้างอยู่ปราจีน
เพิ่นมาอยู่ปาจีน เอออยู่อยู่ปาจีน
เอออำเภอแปลงยาวอยู่ฉะเชิงเทรา พนัสนิคมอยู่ชลบุรี ถ้าคนหน้าตาดีอยู่ศรีสมเด็จร้อยเอ็ด
เบาขึ้นเนาะเจ้า อยู่ทางพิโลกคุณตัว
แถวพิษณุโลกมีแต่คนหัวโปก
เออ
เอาคนหน้าตาดีกันอยู่ทางศรีสมเด็จคนละ
เปิดอันยังนี่
อันนี้
เวทีตั้งตั้งเลี้ยวไปแม่นี่คือสถานที่สดๆครับกำลังลง
นี่นี่นี่หัวตะหอดนี่
เออ สวัสดีแม่สุพรบุญปัดด้วยนะครับบ่าวโน้นไล่ฝนไปป่าหิมพานต์เด้อเพิ่นว่า
แม่สวัสดีครับ แม่ แม่แบดที่แม่บอกให้ไปตัวหิมพานต์มันก็ตัวคือเก่าเมื่อคืน
เนาะเมื่อคืนกับห้ำ
แม่เมื่อนี้บ่ได้ไล่เด้อแบดเหมือนเพราะว่า ตอนเด็กขับรถมาน้ำทางนั่นเสียบยังก่อนเสียบมามันบ่ชาร์จไหม
สายชาติมันมันบ่เข้าบ่ อยู่ไกลจากสี่แยกกบินบุรีหกกิโลครับ
เอ็มสปอร์ต
หกกิโลครับแม่ขับมาเรื่อยๆนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนดูเกือบแจ้งครับบ่าวนนนสบุญช่วยเมื่อคืนบ่มีไรโสด แต่พี่น้องก็อยู่แบบฝนตกเพิ่นก็ยังอยู่เนาะ
อยู่แล้วเนาะถ้าหมอลำก็ยังอยู่
แมน
แต่ว่าสลมแบบนี้มันตก
โอ้ยโทรศัพท์บอลนนคือเป็นจังซี่เนาะ แม่บอลนนส่งให้ใหม่แล้วครับนี่นะครับ คือสีหลายค่ะคือนี่แมนครับมาเบิดจังหวัดเลย งานฟรีพร้อม สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ สาม เก้าครับธนาคารไทยพาณิชย์ ผู้ใดโอดมากนะครับอย่าลืมส่งซื้อไปให้บอลนนน้ำเดินนะครับที่หลังเพจบอลนนสิไปเฮ็ดป้ายครับ
ที่แม่ฝากไปเฮ็ดบุญน้ำบ่เฮ็ดบุญหาอีพอ
แมน แมน มื้อนี้มีไลฟ์สดบ่จ้าบอลนน บอลนนถ้าไปบ้านกาดำไลฟ์สดได้เด้อ
โอ้ให้ให้กาดำไปไล่
ไล่บรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่
ครับผม คือหมายถึงว่า เดี๋ยวจะไล่สู้พี่น้องเพิ่งครับว่านุ่นไปหลายมืออยู่ว่าสิแล้วบุญเนาะ
แมนแต่วันวันที่สองวันที่สองอยู่ที่พระประแดงอาเขตจักผู้ผู้ใดสิเป็นผู้ไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะมีซอไปด้วยแต่ไล่สดในกลุ่มปิดเฮารู้สึกว่าเป็นวันที่สี่ มีมีสี่มีสี่ อี พี สำหรับเดือนเดือนเมษาราคาเหมาเหมาสามร้อยสามสิบบาท
สาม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 ศูนย์
แมนแต่รู้สึกที่บอนนเบิ่งแวบๆเดี๋ยววันที่สี่จะมีไลฟ์สดที่กลุ่มปิดหรือมือมือใดก็บ่รู้นะครับ
อาจจะเสื้อไผ่
แต่วันที่วันที่สองวันที่สองน่าจะเป็นไลฟ์ไลฟ์ให้ชมฟรีก่อน
วันที่สองบ่ ไล่ให้ชมฟรีก่อน
เออไลฟ์ชมฟรีก่อน แม่อยู่ติดอำเภอบางน้ำเปรี้ยวสาเชิงเทราไกลบ่นี่
บางน้ำเปรี้ยวก็ออกแปดริ้วไปบางน้ำเปรี้ยวจะเข้าลำผักชีจะเข้าไปทางหนองจอก
บอก
พูดน่ะหูจักปั้นหยัง
คอยบ่ฮู้จัก
บางน้ำเปรี้ยว
บ้านแม่จุฑาทิพย์
ครับ
มืออื่นมือลงไปกรุงเทพแม่ทำแม่บ่มามือนี้เนาะ สวัสดีแม่สมัยด้วยนะครับ